สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาเลือกแม่พันธุ์หอยขมเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงต่อนะครับมาดูกันนะครับ แรกนะครับเราก็ต้อง เลือกหอยที่อยู่ในช่วงเจริญพันธุ์นะครับก็คือตัวใหญ่ครับ ก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับเลือกได้เลยนะครับ ก็ถ้าดูอายุก็ประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะครับถ้าตัวประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเราจะ กะประมาณเราก็ประมาณ หนึ่งคูณสองเซนติเมตรนะครับ ขนาดตัวเขากว้างก็หนึ่งเซนนะครับยาวนะครับจากหัวถึงตรงแหลมเขาเนี่ยก็ประมาณสองเซนนะครับได้ก็ประมาณนี้นะครับหอยที่เจริญพันธุ์
มาดูนะครับถ้าฝาเขายัง ไม่ลึกนะครับอยู่ลักษณะนี้ก็แสดงว่าเขายังไม่ออกลูกนะครับ ถ้าฝาเขาลึกลงไปลึกๆนะครับแสดงว่าเขาออกลูกแล้ว นะครับ เราก็จะเลือกลักษณะนี้นะ
สีนะครับดูลักษณะสีของ เปลือกหอยนะครับก็จะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ถ้าเข้มเกินไปนี่ก็อายุเยอะนะครับถ้าหอยที่ ยังอ่อนๆอยู่ก็จะประมาณนี้นะครับ สี่ถึงหก เดือนก็จะออกสีน้ำตาลอ่อนๆลักษณะนี้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ เอามาเลี้ยงต่อเพื่อที่จะให้ออกลูกไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นไงครับ เทคนิคนะครับเคล็ดลับในการเลือกแม่พันธุ์หอยขมนะครับก็คือจะต้องตัวใหญ่นะครับอายุประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะครับมี ฝานี่เต็มนะครับแล้วก็สีของเปลือกก็ออกสีน้ำตาลอ่อนๆรับรองไม่ผิดหวังแน่ครับ
ก็รับทราบไปแล้วนะครับหลักการในการเลือกแม่พันธุ์หอยขมนะครับ ว่า เราจะเลือก อย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ